บัดนี้
ถ้าอำลา
บ่ละ กอดลาดีกว่านะ กอดเลย
ปลอดภัย ใช้กุญแจ
กอดลาดีกว่านะเจ้ากะ เอ้ย
เขินนะเฮากะเนาะ
ไปกอดลาดีกว่าเจ้ากะ เออ หอมแก้มหอมหยังแน่
เฮ้ย อย่ามายั่วนะ
สิมายั่วหน้าเหรอ บ่กล้าอะไร
บ่กล้านะ กอดแล้วนะ
เออ เมียเจ้าของเนาะ
เมียกับเมียเจ้าของ
จักหน่อย จักหน่อย จักหน่อยสแตลเราสิอยู่บ่ได้เนาะแฮงไง
เดี๋ยว ยังก็เดี๋ยวสิบ่ได้อันว่าไถนาแล้วบ่
เออ ไถนาเฮ็ดย่านเฮ็ดนาบ่ได้เอาใช่ไหม
มายัง มายังอะไร มายังอะไร ฮะ มายังรอบๆ ล่อๆ ติ อ๋อ สบาย เป็นอะไรเฮ้ย คุยกับไผกินนี่ คุยกับผู้บ่าว อ้าว แต่ละมื้อแต่ละบ้านไม่ได้กินข้าวกินน้ำแต่คุยแต่กับผู้บ่าว โอ้
บ่ได้นอนเลย
โอ้ย สบายดี เราก็เสียว ยิ้มแป้นๆ มา ได้หัดต่อเลยเอาออกซะไปกินนี่ อย่าเป็นโคมไหมวะ ใส่วางเลย กินข้าวกินน้ำ
กินนี่ลมกับลาวอยู่กินนี่
เออ
หน้าตาดีเนาะ สาวแต๋วเนาะ บ่าวพรหล่อเว้ย เออ
อย่าไปตายด้วยน้ำหน้าตาดีไวเด้อเฮ้ย
ตายยอดปลาแห้ง
เออ ตายยอดปลาแห้งกับบ่ไหวอีกได้แต๋วเอ้ย ปลาแห้งขอนว่าติดเขาหนึ่งตายย้อนบ่ไหวได้เนาะ
หวานบ่นี่
ส้ม
ส้ม
เด้
สิขอไปกินอยู่เหนืออยู่เนี่ย
กินเหนือบ่มื้อนี้นะ
ย่าอยู่บ่แต๋ว ฮะ ย่าเพิ่นอยู่บ่ ขอย่าปะ ย่า
ย่าแม่นให้จานแม่น
แม่น ขอย่าด้วยค่ะ
ขอเพิ่น ขอเพิ่นน่าจังแม่นเนาะ
แม่น แม่นจะขอว่า
โอ้ย เฮ้ย ชมว่าสิได้ เอ้า พวกนี้เพิ่นชมนะ ชมว่า เอ้ย
ยังบ่ได้ย่างเข้าไปเฮือน เพิ่นย่างมาก่อนเมื่อกี้
แม่น
ย่างมายิ้มแป้นๆ
บิดละเหงาละเหงามาติ
นึกไปเลย ย่างเพิ่นต่ำเมื่อกี้นี่ มาคนเดียว
มาผู้เดียว จะไปกับบ่าวไล
โอ้ บ่าวไลสิมาสู่เจ้าอยู่นี่บ่
แม่น
โอ้ โอ้ เพิ่นบ่ย้านเนาะ
โอ้
บ่ได้เห็นแต่เฮิงช่วงสิย้านแท้ว่ะ
กระโดดเลย
บ่ได้ย้านได้นี่นะ
เออ บ่าวบุญมามื้อนั้นจนสิตกหัวโต๊ะเนาะ
บุญก็บ่จันมา
เพิ่นย้านเนาะ
ป๊า
จอดรถอยู่ ข้อยคิดว่าเป็นงอตอดพ่นสิดอก
เห็นรถเข้ามาเจ้าก็ยังให้
ให้
และกั้นนะ
บ่ย้านได้นี่ บ่ได้ย้าน
ย่าอยู่บ่
โอ้ อัน เอา อัน อ่ะ แม่นแล้วเลย
โอ้ บ่เป็นหยังดอก
เออ ขอ
แต่ว่ามื้อนั้นละย่าเราบอกอยู่ว่าถ้ามาก็แม่นรถเด้อเหรอวะ แต่ว่ามื้อนั้นมันยังดิบเนาะแต่เนาะ
มันยังบ่สุกคักเนาะ
บัดนี้ได้แล้วนี่
คะแนนมามันสุกแบบคักแล้วว่ามันน้ำมันสิหลายอยู่ แต่ต้นนั่นก็ยังบ่สุกน่ะเนาะ
โอ้ย ยังเขียวอยู่
มันยังเขียวอยู่
คนเอาแม่ไปเชื่อบัดนี้ไปขอเพิ่นเลย
แม่นเอาแล้ว นี่ ไม้แส้นี่
คอเคล็ด คอตกหมอน กินยาแก้
เอ้ย สิแม่นให้มา
น้องแต๋วได้แม่ มาเอ้ยครับ
มา มา สิแม่น บ่เป็นหยังดอก
เออ
ฮะ
โอ้ บ่ยังแม่นบ่
ให้แม่น
บ่ให้แม่น ให้ขึ้น
ให้ขึ้น
บ่แม่นแต่ขึ้นเอา
ปีนเลย บ่
สีอ่อน สีอ่อนแต่หมากมันแดง
คักก็ดีเนาะ
คันว่าให้กินอันนี้เนาะ ก็ปั้นได้เนาะ
ทางเหนือต้องใช่แถวเสียวอะ
ฮะ
ทางเหนือของพุ่นน่ะ
บ่มีนะ
โอ้
บ่มีได้หมากแงวอันนี้
เออ
ก็เนี่ยเนื้อแล้วบ่มี
มีแต่หน่อไม้เลยเนาะ
มีแต่หน่อไม้
หน่อไม้นั่นหลายโพด
ต้นหมากแงวบ่ได้มี
นี่เอาตัวต่ำๆ นี่เป็นหยัง
แต่
เอาห้าม ห้าม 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 เอา
ได้บัดนี้เนาะ
แม่นบ่ได้ขึ้นได้
เออ
เอามือปุ่มมันสักว่า
เมื่อสุอันแบบว่าเฮาก้อยแจ่วเนาะ
เอามือ เอาไปสู่อันคนที่บ่เคยกินหั้นนะ
มีบ่อยู่พุ่นก็ คนที่
บ่เคยกินเด้หมาก
คนบ่เคยกินนี่
เจ้าบ่กล้ากิน เจ้าบ่จักเลยเนาะ
หมากหยังมาแล้วเนาะ
มะแงว
แต่ว่าอยู่บ้านเฮายืนก็มี ยังบ่สุก บางหมู่บ้านก็มีบาง
อยู่พุ่นมันมีป่ามีดงหลาย ช่องสีหลายแท้เนาะ
มีแต่อย่างอื่น
เออ
ถ้าบานนี่เบิดแล้วค่ะวะ
แม่
แค่สิปนคือสิมีมะขามเนาะ
ฮะ มะหาด
โหจักมังหาด
แบบนั้นมะหาด
เอาเจ้าบ่จัก
คันดิบมันก็ฝาด
โอ้ย นำบอนพระเฒ่าลีละตกกกไม้หั่นนี่
มะหาด
ละตกกกมังหาดได้ทีละตกกก
อ้าว บานบ่ต้นนี่ อ๋อ มันแงวอะไรวะ
แม่น แดง บ้านเพิ่นก็คักดีเนาะ เดี๋ยวเบิ่งใดก็แดง
ไว้นั่นมาเนาะ เห็นแล้วขึ้นเลย ไว้แล้วนะ
มันมาบ่ได้เลยนะ นัดกันไปเถอะ
ว่างานดาวหอมแก้มเมียลาเมียอยู่ว่า
ว่าแล้วลาก็ลาก่อนแน่เฮ้ย
ไปลายมือเจ้า
เนาะ
ลายบ่บัดนี้
อ่ะ ไปโทรไป
เบิ่งมา ข่อยสิแม่นให้ เดี๋ยวมา
ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง แค่นแล้วบาดนี้ กลืนมันบ่กลืนบ่ลง
พูดเดี๋ยวยาแล้ว
กินมาแต่บ้านกูแล้ว
เอามาโลด มีหยังกินเอามาโลด
กินอยู่พี้ก็ได้
เออ ถ่ายอยู่เด้อ
ห่อมาโลด เด้อ <laughs> บางพี่ว่ามาโลดทาง
มีงานดองว่ะเจ้าหาข้าวให้กินแบบอะไร
ฮะ
มีงานดองในเพิ่นว่า
บ่ โอ้
โอ้หยอกข่อยเบิ้งข่อยสิเอาไปเหนือนำเบิ้งนะ
อ๊บ
ไปบ่ไปเหนือนำข่อยบ่ไปบ่
บูดลงบาดเดียวแล้วเนาะ
ไปบ่ ไปบ่ ไปบ่จะไปบ่
หน้าเราคือพ่อแม่ใช่ป่ะ
ว้าวเรื่องพ่อใหม่เพิ่นนี่ยิ้มหัวเลย
ฮะ แบบเดียวกับแม่ละแม่ก็เคินวิทย์ใช่วิทย์กลัว
แม่ก็เขินบิดซ้ายบิดขวาอย่าสัมภาษณ์เลยนะ
ส่งหะคาสิขาดแล้วส่งกะ อย่าได้เฮ้ยอย่าถลำดึกได้ได้เบิ่งดีๆก่อนได้ ปลายแห้งกัน <laughs> ติดเข่าเดียวตายย่านเอาไว้ได้เตี๋ยวเอ้ย
ย้อนเลยเนาะ
เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะแต่เนาะ
เบิ่งไปเรื่อยๆก่อนดมไปได้แต่ว่าอย่าไปบรุปกใจไว้
นั่นนะ
จะกินลองมัวบ่
พร้อมแล้วพร้อมแล้วมาขอแล้ว
ว่า ไทยหุ่นหน้าแล้วว่าสิมาเยี่ยม
โอ
ไปเยี่ยม้ผู้สาวว่ะ
บ่
โอ้ว่ะ
เมื่อใดมาโทรบอกเด้อ
มื้อใดมาอันบอกหน่อยเด้อเพิ่นสิให้เบา
จะมาเบิ่งหน้าน้องเคยดิ
เพิ่นว่าเพิ่นสิให้เบาเตียงสแกนก่อนให้เพื่อนสแกนก่อนเพิ่นว่า
อ๋อ
แต่แน่ว่าเมื่อมาเขาว่าเจ้าว่าเงียบบ่จักสาวแต่บ่บอกไผบ่จัก
เว้อ
โอ้สิบอกกันยังล่ะวะ
อืม
เฮ้ย
บ้าบ่สิบอกเนาะเราอะ
เอ้ย
<laughs> จะอยู่เงียบๆอยู่ยังเชียร์นั่นน่ะแล้วว่ามีไผเอาลูกเพราะอยากจ้างก็จะเอาลูกไปผูเราอะ
โอ้ได้สร้างคนนั้นแล้ว
ชมเขาต้องมีแจว
สุดยอดเลย
แดกมีอยู่
เดี๋ยวทางน้องสาวเด้อให้พี่น้องเลย เนาะ นั่นแหละทาง FC บางคนเพิ่นก็บอกน้องสาวแน่อย่าพาเอาคิดเรื่องผู้บ่าวเพิ่นนะ ก็เรื่องลมเพิ่นก็ลมเป็นเรื่องของผู้ชายผู้สาวเนาะ
เราโสดเนาะ
เราโสดเราถ้าเรามีผัวไปลมกับผู้บ่าวสิบอกอยู่แบบนะ แต่นี่เราโสดเราบ่มีไผก็
แต่ต้องงานแน่ดีแล้ว
ก็สุดแล้วแต่เราก็ลม
ง่ายอยู่จ้ะ
เนาะ อย่าฮักเลยว่าตรง
แต่ห้ามคนลมคนพ่อพี่น้องเลยเราก็เบิ่งหลายๆคน
ต้องไปเบิ่งมองสุกกันเด้อ
ฮะ
โอ้ม่วงสุก
มองสุก
โอ้ยบ่เดือแล้วง่วงกินเราช่วยปานนี่
บ่ยังอยู่
เงี้ยได้ก็
ได้ไหม อัน
เซ็ต ข้ามหัว
ไล่มาคือ
ลุยแล้วเพิ่นนี่
โอ้ เต้นกระตุยกระตุยกระตุยไป
โอ้ย
โอ้บ่ได้หรอกค่ะ เจ้ายังกระเตะก็บ่เชียว
ข้อเพิ่นเลย ให้งาเดียว ทำไม
ไปเสียงโดบ่ได้จ้ะ
จับ
ทางอาจารย์ลาวเฮาชี ขึ้นเนื้อกับเบาไล่
ซุปปลาตูนขึ้นเมื่อวานเลย
โอ้ ทางสบุญก็มา ผ่านมาทางนี้ได้แวะหลิ้นนำทั้งน้องแต๋วไปพี่น้องเอ้ย
บ้านไผนี่แหละ
ฮะ
ไปบ้านไผมา
มาแต่บ้านไอ้อะ
มาแต่บ้านไอ้อาจว่าพี่เลย
ได้มาเยี่ยมยามทั้งน้องสาวเพิ่นบ่ได้มาหลายมื้อเลยผู้ ป้าต้องรุ่นใส่พกเสือเลย
กำลังสิมุ
หมักแงวสุกหลายแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย อ่ะวันนี้ก็มาเยี่ยมมายาม คือเก่าคือเดิมพ่อพี่น้องเอ้ย ทาง FC เพิ่นก็ให้เข้ามาหาน้องแต๋วเนาะหลายเรื่อง บ่ถืกบ่ต้องกันเฮือนใกล้เฮือนเคียงกันได้พ่อพี่น้องเอ้ย ก็ ซ้ำที่เฮาบอกไว้เนาะ
จะเข้าหม่องใด
ส่วนน้องเพิ่นก็ใหญ่แล้วแต่ฝั่งตรงข้ามก็ใหญ่แล้วอะนะเพิ่นให้เพิ่นคุยกันเอง เรื่องของเขาเจ้าซะนะพ่อพี่น้องเอ้ยมีแต่เฮามาถามไทยเนาะ
มาฟังอยู่บ่
เอออัน
ธนาคารอัน ห้องธนาคารหยัง
โอ้ โอ้ยเนาะผู้
เนาะข้างวัดไปแล้วมันสิมี
มาเด้อมาพี่เด้อมา เอ้า
ไปจนชุด
มีหยังกินนะมา
มันสิมีทางลงไปซัดลงไปเลย ลงไปฮอด
พี่ ป้ากายรถเจ้าแล้วอาจารย์เนี่ยค่ะ มึงแน่บ่ไล่บ่จักบ่เห็นรถเจ้า
บ่จื้อฮอดรถข่อย
ป้า
ขี่แทบตลอดบ่จื้อฮอดบ้าน
มันยังสิไปกายทู โอ้ย บ่เพิ่นเย็นเฮาอันใดมันยังน้องแต๋วยังมาเถอะนะ ป้าพวกเฉือหนึ่ง
ง่วงกันได้จังถึงเจ็บคน
ม่วงม่วงม่วงซอ
ใช้พวกเสื้อเลย
ไปข่าวแน่
บ่ได้เลยนี่
โอ้
ยางเต็ม
เหลือง
นางเอาเป็นยัง
ฮะ
ไปหัวเหลือง
มันมีเยอะตัวนี้กับมันหัน
โดยสบายดีมาแต่เบิ่งม่วง
ม่วงชุกว่ะ
ต้องล่างนะแต่
ไปไปชิมาเปลี่ยนเสื้อ
หัวเหลืองๆนี่นะ
หวานเลย
ไปกินชมกัน
โอ้ยาแล้ว
บ่ชุบอยู่
เอาบ่เข้าเอาบ่เข้า
ข้าวนี่ สุดยอด
เขามีอยู่ไป
ผักนี่
เฮ้ย โอ้ลงทุนเลยดีเนาะ ทิมเลยได้เสือเสือนี่
ยางบ่อยากออกแล้วแต่
ใส่เลยใส่กันดาคูน้อยมาพี่เลย
หวานเนาะ
อยู่ที่พี่แล้วมันเย็น
จำนี่ก็คือว่าโอเคแล้วหิวข้าว
เออเอาว่าเขามีอยู่แล้วเขา
บ่ปานใดว่าคะแนนว่าหิวข้าวแห้งๆนะ
แมนคือของแห้งนี่คักดู
งานโบก
แล้วก็เอาน้ำแล้วเป่งไว้อยู่นี่เลย ได้แตวก็ซ้ำค่ะ
คนคนเนาะ
ทุกอย่างก็มี
เล่นไปเลยได้กินนะ
ทุกอย่างก็มีจะว่า
โอ้ยเนาะ ยากอีก ไปปะเมียอีกแล้ว บ่ไร
โดย
โอ้ยเนาะ
ขึ้นนู่นนะ
เมียกับผัวไปปะด้วย มันยังงามขึ้นเนาะ โอ้ โดย ผัวไปอยู่เหรอ ให้งามได้เหรอ ผัวมาตื่นหน่อยดิ
มีงานดอกนี่นะ ยังคักแน่เนาะ
งานดอกไงมื้อนี้กะ
นั่น แอวลั่นปัดเลย
แอวลั่นปัดแล้ว
อยู่ซ้ำเลย
เราลองมื้อนี้บ่ หรือว่ามื้ออื่น
มื้อนี้ มื้อนี้ห่อข้าวต้ม แต่ว่างานมื้อแลงนี่แหละ
โอ้ ว่างานมื้อนี้ มื้ออื่น มื้อลองเรียบร้อย
แม่น
สั่นบ่แลงบ่ได้นอน
แน่นอน สอดแจ้งได้ติดกับเพื่อนเลย
ติดกับเพื่อนเลย
ไอ้เฮือนช่างที่เฮ็ดเฮือนให้สแตลอันนี้
พอในโฮมเหมือนบ่
แม่น
โอ้ ลูกสาวแล้วลูกชาย
ลูกสาว
จัดเต็มเลยเนาะ
เพิ่นว่าจะพาขึ้น เพิ่นว่าอยู่ม่วนกัน อยู่ม่วนแล้ว มื้ออื่นมีรถขึ้นแล้วว่ะ
จ้างทางขึ้นไว้เนาะ
นั่งรถนำไปจะเป็นหยัง
นั่ง เขาจ้างทางขึ้นนี่เท่าไหร่ แพงบ่ จากพี่ขึ้นไปฮอดเซโปน
ประมาณแสน
ประมาณแสน
แสน 150,000 นะ
อ๋อ อารมณ์ดีเลย
ไปกินมื้อนั้นบ้า ไปเกือบบ่ฮอดบ้านน้องบุญทวี พอดีสามเทื่อจอด
เจ็บท้อง
มึงเนี่ย
นั่นคือหวานเนาะ
เสร็จบ่
มึงเนี่ย
ต้นนั้นได้บ่ไร เคยกินบ่ต้นน่ะ
จักยังบ่เคย
เอาจะว่าไปเหาะจนวันสุด
เออ บาทนี้ โทรตามดาว
เอ๊ะ บ่เรื่องพ่อใหม่นี่หัวแอกติ โอ้ย เข้ากันแท้เด้เนาะ ฮะ บ่
ได้น่ะ
หนึ่ง
เดี๋ยวถืกอยู่บ่นะ
แล้วสิเอาหมากแงวเลยนะ
เดี๋ยวเพิ่นเอาบักแงวกัน
เอาบักแงวไปฝากทางเหนือ หล่นมา เอาแม่ ได้แล้วนะครับแม่ เห็นไหม
หมู่บ้าน บางหมู่บ้านมันก็บ่มีเลย
บ่มี เอาขึ้นไปสู่มันกินก่อน
มันคือสิแปลกขึ้นมาเนี่ย ว่าแล้ว
บ่ คือแม่นในบางหมู่บ้านก็บ่จัก
โอ้ย
นึกว่า
บ้านหนองไซยังบ่มีเลยนี่นะ
บางคนสิมีหลายเนาะ ทางเหนือเนาะ
บ้านหนองแยงบ่มี
แม่นสิขึ้นเอาแล้วนะ
ขึ้นแล้ว เอาอยู่เจ้าอยู่ได้ดิ
เอาแม่ว่าเมียก็บ่ได้ห้ามผัวเลย เมียบ่ได้ห้ามผัว เอาแม่ เอาแม่ว่ะ <laughs> โอ้ บาดดิ ปาโต มีการห้ามเลย เต็มที่บาดนี้
ยามนี้สำสิกินมะม่วงนะ มะม่วงจากธรรมชาติเลยนี่
เปลี่ยนเครื่องกัน
เป็นเครื่อง
กำลังสิอยู่บ่ได้
ไปไปไป คันนะฮะ ใส่ปกเสือมาเลย เอองัวบ่กินเนาะ
มันเข้าบ่ได้
โอ้มีหัวบ่
มันห่วง
นี่มาอันหัวตัวนี้นะมันแซ่บแบบนั้นนะ
ถึกช่วงเพิ่นออกทงให้ทงหน้าได้งัวกะ
อันหัวแบบนี้นะหวานแบบนี้นะ
แต่จะลกๆแบบว่าแม่นบ่ได้
มาพี่มาซีเมนต์มา
มาสิแม่นมาบ่ได้ว่าเพิ่นแม่นก็บ่ได้แตกต่างกับเรานะเฮาเบิ่งคือสิง่าย
กินหูกิน
เพื่อกินหูกินตาอยู่
บ่เราแม่นกินนี่ก็ เพื่อแต่ได้พวกเดียว
ซี่เข้าว่าอันมองพลอยๆมันนะกะ
ที่แล้วที่แล้ว
ฉีกแล้วมันบ่ได้
มันเป็นพลอยบ่อันงามากอันนี้นะมันอยากอันเหนียวไหนได้
เหนียว
เหนียวเหนียว
แมวน่ะตัวตั้มกับบ่เอาเนาะตัวมันแนวเห็น
ตัวตั้มบัดไม่แข่มันพอดีกระเทินเลย
ใหญ่ยาวเนาะ
มันเหนียว
อันนี้
มาฮะ
มีไหม
<laughs> หล่นเจ้า
ให้ได้ได้ก็
พวกตัวใหญ่ๆนะนี่ เอาอันพวกเดียวนี่
เอาลายดีกว่านะ
เอาฝากลายบอร์ดเนาะ
อะไรเนาะ
หลายคนกิน
เห็ดลายคอนเทนต์เลย
เอารถ
แม่
โอ้บ่สิเห็ดนี่ เอานิ้วใหม่ก็ได้บ่
อันนี้ นี่ใหม่
โอ้
ได้แล้ว
บ่ถึงงามนะบ่ต้องมีเลยนะ
แต่ว่าสิซื้อรถอันอยู่พวกอยู่เซโปนมา
ฮะบ่ได้สิออกรถใหม่บ่
เมียว่า ย่านไปใส่เนี้ย ก็เลยยาได้ปะ สิไปลาวเอาแล้วบัด ไปดาวเอาบ่เอาแล้ว
อืม
เงินซื้อ
อ่ะเนาะบ่ถึกใช่ไหมล่ะเจ้าลงมาก่อน เอ๊บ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 เอาแม่
โอ้ตึม
จำนี่ก็เนาะก็จะได้
อืม
พอจนเช็ด
เหนียวแห้งดิ
แม่น
บ่ได้หักง่ายเลยมันงานนี่นะ นี่คือทางบ่อไร่ทางอันอาจารย์เพิ่นจะไปต้อนทั้งคนทั้งเนื้อ
หวานคืออยู่
นี่เออจะตำ
อืม
เจ้ากินรับตาเอาแล้ว
เออ นั่นเป็นคนบ่ไร่ว่าดิต่ำๆมันบ่เอาเราวะ
ว่ามันเหลียวเห็นบ่เอาจ้ะ
เออ
เราสิรำคาญแต่สิเราเบิ่ง
รำคาญก็รำคาญนะเฮ็ดจังได๋สามันเห็นบ่
เออคืออยู่
บ่ลงมือบ่ได้หรอกเราอะ
เออ เออ เรียบร้อยหานได้เฮ็ด2 บาททำเฮาเอาเป็น2 ชั่วโมง
ไม่
อะไรพอเราในนี่ค่าคอข่อยยังบ่ลงเลยนี่มันกลืนแบบ
บ่ถึงเจ้ากินถึงเจ้ากลืนในบ่
กลืนได้กินนี่
ข้อยบ่กลืนนะข้อย
เอา
คาลำใส่เบิด
บ่มันบดยากเลย
ยามนี่ชั่วโมงนี่มันอยู่ในห้องน้ำที่ทำอยู่ป่าใครยกก็ได้ดึงต้นไม้
ดีกิน
ไม่ยากนะคือหมุนใจหมุนกลัวนะ
หมุนเลย นี่
นี่อยู่นะเอาแม่แม่แม่
เอา เอ้ย
หัวเดียวข่อย
เอาไปยังไง
โอ้
อันนี้สิตื่นเสียงเฮาได้อ้าวบ่ไร จะเอาลงมาทางต้นเลยบ่
คู่ไปหัวอะไรแม่เหรอ
ถือว่าตอนไหน
อยู่จังหวะ อยู่จังหวะ
เฮ้ยหล่นบด
โดนมัด เอา ได้แล้วมั้ย
แต่แล้ว ชุดเจ้าได้นะเจ้าเบียนเอา
สุเจ้าไปรถแล้วไปซื้อไฟที่แม่น้ำลังหรอก
เออ มาแล้วทางน่ะ
ม่วง
โธ่นางเตี้ยเพิ่น
เนาะ
อย่ารถอันว่าไม่แสบพวดรถข่อยได้คุ้มค่าได้ มองอื่นมามองอื่นแม่นเบิดบ่อยาก
แม่เหรอ
หลุดมือไม่แสบพวดรถข่อยได้
แม่นเลยดิแม่นเลยนะ
เออบ่คุ้มเลย ต่อข้างได้ก็ครึ่งอยู่ชีน
เต รียมพร้อม
เตรียมพร้อม
เตรียมกินก่อนขึ้นเชฟปอน
โอ้บ่ไหว
จังกินฮอดกัน
เฮ
บ่ไหวแต่เอ้ย
้ย
กินแล้วก็อีกข้างจอดรถ
เออ
แข่งพวกเลยกินนี่ได้อีก
ว่าลง
แข่งกักแข่งแน่เนาะ
เอาไว้
นี่
ตกใจเบิดแวบหน้าเลยมาพี่เอาอะไร
อันนั้นบ่ไปแม่นใกล้ก้นรถน่ะ
พอแล้วพอแล้วบ่ก็บ่ใกล้กันยะ
ย่านเนาะ
แกเจ้าเสียเงินนั่นแหละ อ่ะปิดให้สามีเจ้า
ใจนี่
ยางทางยางนะมันสิโดน
ทางยางนะ โอ้ยลายมองซ่อนได้บ่แม่นสิซ่อนได้บางเดียวอ่ะ
จะชองทง
ไปซุ้มข่อยกับเห็ดกินอยู่ห่างแล้ว
เอาใส่หมดเลย
มาใส่รวมกันละ นะ ของฝากจาก
พอเนาะ
บ้าน ดงบางย่าง บ่มีบางย่างเนาะแต่
หมดแล้ว ย่างหมดแล้ว
บางย่างมาเลย
เอามองใส่น้ำ
เอาแม่คู่ได้จ้ะ
ลงใส่ ว่ากินบ่เบิดล็อกค่ะ
บ่นะบ่
เอา
สิเปื้อนเอาได้ถิ่มใส่
แบ่งเอาแบ่งเอา
ถิ่มใส่ล้างรถเปื้อนเลย
เนี่ยไปละแก้ไขเอานะ
เอ้า
ค่อยกินข้าวเดี๋ยวนี้กินก็ม่วงเลยนี่
บ่ค่อยยากอย่างอื่นได้มังม่วงนี่ค่อย
แม่น
เออแต่กินมะม่วงก็บักไข่
เออ
กินมังม่วงกับข้าว
แม่แม่แม่
แม่แม่ คน ผู้คนบ่เคยมีแม่แม่แม่เขา
พี่น้องเอ้ยโอ้
มันแม่นได้ห้อง
ป้าโต
ผู้ได้กิน
ขอบใจละลาย
เจ้าสิไว้หลังรถบ่
แม่
เพื่อไปฮอดพุ่นน่ะซ้ำดำเบิดมันฮอด
เหี่ยวเบิดว่าติ
เจ้า
ปลอดภัยเอาขอในก็ได้
ไป
มึงเงี้ย
แมว
มัดปากพร้อมเดี๋ยวมันสิกระจายในรถเจ้า
นี่เอา
ไอ้แม่พวกนี่
ดึงมาได้ โอ้ยเจ้าเนี่ยมันต่ำๆก็บ่เอาบืน
เฮ้ย ไปสันไปพี่น้องเอ้ย
ไปละ
ไปแล้วสิไปทางไหนบัดนี้
ถ้าอำลา
บ่ละกอดล่าดีกว่านะ กอดเลย
ปลอดภัยใช้กุญแจ
มือซ้ำว่ะ
นี่
กอดล่าดีกว่านะเจ้ากะ เฮ้ย
เกินนะเฮากะเนาะ
ไปกอดล่าดีกว่าเจ้ากะ
ลาบาทนึง
เออหอมแก้มหอมยังแน่
เฮ้ยอย่ามายั่วนะ
สิมาอยู่หน้าเหรอ บ่กล้าอะไร
กล้านะ กอดรถนะ
เนาะ
เออเมียเจ้าของเนาะ
เมียกับเมียเจ้าของ
จังหน่อยจังหน่อยจังหน่อยสเตลเราสิอยู่บ่ได้ เนาะแฮงไง
เดี๋ยว อย่างก็เดี๋ยวสิบ่ได้อันว่าไทยหน้าได้หรอบ่
ไถนาเฮ็ดยันเฮ็ดหน้าบ่ได้เอาใช่ไหม นะ
สิมาก่อน
สิมาก่อนนะ
บิดชายบิดครัวไอ้สัตว์แต่กัน
บ่อยาก บ่อยากเฮ็ดให้เราเห็น
อ๋ออ๋อนี่มาให้เลยเนาะ
เนี่ยอยากนะบัดนี้เนาะ
คู่ถุงยางได้ไปก๋วยเจียว
ไปได้บัดนี้ได้พี่น้อง
โดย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 ไปเดินทางปลอดภัย เอาหน่อไม้มาฝากอีกเด้อ
ฮะ
บัดนี้ได้พี่น้อง
ซื้อหน่อไม้มาฝากในทางเหนือนะ
หน่อไม้ช่วงนี้ก็ออกหลายแล้ว
แม่นหลายอยู่
โดย
คันน้ำมงน้ำไม้คืออยู่คันแบบเป็นนูเป็นอย่างนี้
บ่เอาหนู
มีละ
บ่มียามนี่
มีแต่หน่อไม้หลายนะ
อะไรวะนี่ให้ผัวไปก่อน เออยังให้ผัวได้เนาะโดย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 อ่ะสบายดีเนาะ
ใจครับเจ้าเด้อโดยไป
อ่ะบายมือเมียแน่หน่อยหนึงไรเมียมือยังเดินถึกนะ
ใช่
นี่น่ะน่ะนำเขารถเอากดรถข่อยเลย
ไปดวงรถกันรถกันเด้อ
ไหว ไหวถอยไปถอยว่าอะไรจ้างถึงก็รถข่อย
รถกันเด้อ
รถไทยก็ตามเรานี่ชิบะรถจักรอีกอยู่
อย่า
ไปไปโอเคสันเนาะอ่ะสบายดีแล้วแต่เด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไหวบ่บุญเนาะไปเฮ็ดบ่นั่นยัง5,000ผู้น้อยเดียวหัน5,000 บาทบ่บุญข้างโอยเลย เนาะ โดยป้าสันโอเคคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อพ่อพี่น้องเอ้ยก็มีที่ว่าคำเบ้าหยอกครัวกันลิ้นกับทั้งน้องแตวเพิ่นเนาะแต่ก็หยอกครัวทั้งบ่ไล่เมียบ่เพิ่น ก็ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยหลายๆเด้อถ้าบ่หยอกก็บ่ได้หัวเนาะ แม่บานรถบ่อยากเมื่อเดี๋ยว อ่ะคลิปนี้ไปแล้วสบายดีเด้อ